คือโกโก้เนี่ยเป็น TikToker
TikToker ใช่
มี follower เท่าไหร่
ตอนนี้4.3 ล้านครับ
เมื่อไหร่จะ4.5 ล้านไม่มีตังค์ซื้อโอเลี้ยง 20
โอเลี้ยงแก้ว 20 บาทผมไม่มีตังค์ตอนนั้นผมกำลังนั่งใช้แอบใช้Wi-Fi
มึงไม่
ของร้านอาหารจะลงคลิปอยู่มานะฮะแล้วก็จัดการ
โยทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ YOYO ทอล์กที่เกาะสมุยนะครับ คุณหมอสุนิลนี่นะว่างนะไม่ได้เลย ถ้าว่างปุ๊บก็อยากจะทำคลิปนะครับ ก็เรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อวานผมไปทานข้าวกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าโกโก้นะฮะ โกโก้เขาเล่าให้ฟังหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นในเกาะสมุย ผมก็บอกโกโก้มึงมาอะไรรายการกูเลย เดี๋ยวกูจัดการให้มีอะไรเป็นพิเศษในตัวของเขา และเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรที่เขาประสบความสำเร็จในเกาะสมุย ขอต้อนรับโกโก้เขาเยอะๆ
สวัสดีครับ โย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 สวัสดีครับพี่หมอ
มารายการหมอ แน่นอนต้องมีการเทแชมเปญ
เปิดก่อนนะ
ต้องเทก่อน
จัดเลยใช่ไหม
ไม่เทไม่ได้ไม่เทไม่ได้
โอ้โห โอเคนี่คือความใฝ่ฝันของหลายๆคนนะที่อยากจะมาเจอพี่หมอและจะได้เปิดแชมเปญนะนี่ความฝันของลุงโคเป็นจริงนะทุกคน
เปิดเลยสับต่อไปจัดการเลย
เด็กเสิร์ฟเก่า โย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  ถามแล้วเว้ยได้ถามแล้วเว้ย
โกโก้
ครับผม
เป็นไงสุดท้ายได้เทแชมเปญ
โหได้ feel แบบว่าได้เหมือนได้เป็นพี่หมอในรูปของการเทแชมเปญแบบใฝ่ฝันมานาน
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณรู้ที่มาที่ไปหรือเปล่าว่าเทแชมเปญมันเป็นคืออะไร
พี่ผมไม่ทราบจริง
ผมไม่สนับสนุนให้เด็กๆหรือใครก็ช่างดื่มแอลกอฮอล์
อ่าฮะ
คราวนี้ถ้าผมไม่สนับสนุนเนี่ยผมมีสิทธิ์เททิ้งถูกต้องไหม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราเทเนี่ยเพราะเราไม่อยากให้คนดื่มแอลกอฮอล์
ใช่
ไม่ใช่ว่าเทที่เหลือก็คือเรามีสต็อกเยอะ
เออ
เราก็เทโกโก้ผมถามนิดนึง
ครับ ครับ
ตอนโควิดมาตรงนี้เนี่ยคือผมขอแนะนำก่อนนะครับคือโกโก้เนี่ยเป็น TikToker
TikToker ใช่
มี follower เท่าไหร่
ตอนนี้4.3 ล้านครับ
เมื่อไหร่จะ4.5 ล้าน
เร็วๆนี้ครับจะต้องรีบบ้ากว่านี้ฮะต้องบ้ากว่านี้จะได้เร็วๆครับ
แล้ว ต้องบ้ากว่านี้โกโก้ ลองเล่าให้ฟังว่าตอนโควิดมาใหม่ๆแล้ว
ครับ
นายบอกหมอว่านายเหลือเงินแค่นั้นเอง
8 บาท8 บาทในกระเป๋ามันเป็นอย่างนี้นะก่อนที่ ลุงโคจะมาทำ TikTok นะครับลุงโคก็ทำ transfer ทำเกี่ยวกับรถแท็กซี่รถตู้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโควิดอยู่สมุยเนี่ย ไม่มีฝรั่งเลยนะครับแล้วตอนนั้นก็เริ่มทำ TikTok เป็นปีแรก2 ปีแรกแล้ว
แล้วมีมะม่วงป่ะ
อะไรนะฮะ
มะม่วงมีป่ะฝรั่งไม่มีแล้วมีมะม่วง
โอ้ มุกอะไรเนี่ย3 บาท4 บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะตอนนั้นเริ่มทำ TikTok ได้ประมาณปีต้นๆนะครับแล้วโทรศัพท์ถูกตัดเงินก็ค่อยไม่มีนะครับงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีนะฮะแล้วก็เล่ากับพี่หมอเมื่อคืนให้แกฟังว่า แต่เราพยายามไงคือเหมือนต้องสู้อะพี่หมอก็เลยไป โทรศัพท์ถูกตัดนะฮะแต่เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยไม่มีสัญญาณเน็ตใช่ไหมใช่
เขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออินเทอร์เน็ตเพราะเรื่องราว
ใช่
story ของเขาเนี่ยมีหลายอย่างที่คล้ายกับ
ใช่
story หมอสุนิล
ใช่
แล้วคุณทำยังไงในการทำคลิป
ตอนนั้นน่ะตอนเมื่อก่อนก่อนโควิดน่ะก็คือกินปกตินี่แหละเป็น ASMR นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเจอโควิดไม่มีคือเมื่อก่อนเนี่ยซื้อแซลมอนมื้อหนึ่ง400-500เนี่ยมีเงินซื้อนะ
ครับ อ่ะ
หลังๆพอไม่มีงานเริ่มไม่มีเงินแล้วก็เลยแบบไม่มีอะไรไม่มีของที่จะมาถ่ายใช่
โอเค ลองอธิบายให้ละเอียดนิดหนึ่ง
ASMR ก็คือการกินแบบ
เอ๊ะคือการ
make เสียง sound ให้คนดูแบบรู้สึกแบบทั้งรักทั้งชอบอ่ะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มันเป็นเสียงที่ไปกระตุ้นสมอง
ครับ
เขาเรียก ASMR นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอโควิดไม่มีเงินก็เลยไม่มีเงินไปซื้อของมากินก็เลยเอาไข่ไก่ฮะในตู้เย็นมาเหลือไข่ไก่มาแล้วมา
ครับ
ก็เลยมาคิดว่าถ้าทอดไข่ดาวอ่ะมันไม่มีคนดูเอามาต้มก็ไม่มีคนดูหรอกมันไข่ต้มไข่ดาวมันธรรมดาเกินไปผมก็เลยเอาไข่อ่ะมากัดมาเคี้ยวแบบดิบๆเลยปรากฏ
คิดแบบดิบๆเลย
ว่าคลิปนั้นคนดูเป็นล้าน
โอ้โห
ว้าว และหลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มพลิกเปลี่ยนมาเป็นDirty ASMR เลย
เป็น Dirty ASMR
ใช่
เดิร์ผมว่าของคุณเนี่ยมัน dirty แบบ
ใช่
มันเขา dirty แบบเขามีความตั้งใจในการทำนะแล้วก็
ใช่
เขาเป็น TikToker คนหนึ่งที่เป็น international มาก
ใช่
ไม่ใช่ว่าแค่ในเมืองไทยนะฮะคือเขาจะไปดังในฟิลิปปินส์ในอินโด
ใช่ อินโดนีเซียใช่
หลายๆหลายๆจุดของโลกนะครับที่เขาดังมากเลยครับ
ใช่ คือสาเหตุมันเป็นอย่างนี้ก็คือที่ผมต้องมาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าคนกินส้มตำคนกินข้าวผัดคนกินแฮมเบอร์เกอร์ไปดูช่องไหนก็ได้
อ่า
ซึ่งถ้าผมยังทำเหมือนเดิมเนี่ยผมไม่มีวันนี้
ครับ
ผมไม่มียอด follow 4 ล้านกว่าแน่ผมก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับสิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเหมือนเวลาคุณไปดูหนังอ่ะไป
ครับ
theater คุณไปดูหนังอ่ะหนังช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับพวกโรคจิตหนังสยองหนังแบบไอ้โรคจิตหนังน่ากลัว
โรคจิต แล้วตัวมึงเองนี่เป็นประสาทด้วยเปล่าวะที่มึงกินอะไรดิบดิบดับดับกินตับกินเลือดกิน
จริงๆแล้วมันคือการแสดง
หรือเป็นซีอิวเขาเรียกว่าซีอุยซีอุย
มัน ผมจะใช้คำนี้ก็คือการทำคลิปที่ไป กระตุ้นจริตอารมณ์คนดูให้เกิดรู้ความรู้สึกแบบทำไมมึงทำเพื่ออะไรวะ
อ่ะ
มึงกินอะไรของมึงเนี่ยมึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยมึงกินจริงหรือเปล่า
อ่ะ
ไอ้นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องใช้เป็น body language นะครับ Okay.
และตอนหลังจากที่มึงกินอาหารพวกนี้เสร็จนี่นะหมอถามหน่อยอาหารปกตินี่นะผมมาที่นี่เนี่ยวันนี้วันที่4ละ ผมยังไม่เห็นมันกินอาหารปกติเลย มึงไม่
ที่เห็นอยู่นะครับจะบอกนี่วันนี้มาเปิดเผยนะที่ทุกคนเห็นนี่นะคือการแสดงเท่านั้นเลยนะฮะเป็นการคือเอาง่ายๆว่าประมาณ 80% เป็นการแสดงแล้วก็อีก 20% ก็อาจจะมีกินจริงบ้างนะครับแต่ว่าเป็นอาหารที่กินได้
คราวนี้มาคุยกันว่าคุณมารู้จักหมอสุนิลยังไงลองเล่าให้ฟังสิ
ใช่ ไปรู้จักก็คือไปเจอที่ Fisherman
ฟิชแมน
นะฮะไปเจอที่ Fisherman แล้วตอนหลังมารู้ว่าพี่หมอเนี่ยรู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงก็เลยนัดไปเจอกันนะครับ
เล่าไม่ละเอียดเราอยู่กันริมถนนวันนั้นตอนนั่งนั่นผมก็นั่งดื่มไวน์อยู่
ใช่
แล้วก็ไอ้โกโก้ก็เดินมาเฮ้ยนี่หมอสุนิลนี่ผมก็บอกนี่มันไอ้โกโก้นี่เราชี้กันไปชี้กันมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็
ใช่
มาสมุยนี่นะถ้าไม่ได้มาเจอโกโก้เนี่ยนะก็ถือว่าไม่ถึงสมุยละกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราขอเบรกนิดนึงคราวนี้นะครับมาถึงรายการช่วงที่2นะครับคือคุณหมอสุนิลไหนๆโกโก้มันบอกว่ามันกินไข่ดิบใช่ไหม
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวนี้นอกสคริปต์เลยนะนอกสคริปต์เลยไม่รู้เลยว่าจะต้องแบบถูกมาทำอะไรแบบนี้โอ้ยโอ้ยนี่เพื่อพี่หมอนะเพื่อพี่หมอนะครับ อันนี้
ห้ามตอกนะห้ามตอกนะมึงจะกินอ่ะโชว์
คือ อันนี้เล่าให้ฟังเลยเรื่องที่เราคุยกันตอนแรกเรื่องคลิปเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับเนี่ยกำลังจะบอกว่าเวลาคุณจะทำคลิปนะคุณไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อนเลยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตังอะไรก็ได้คุณทำใส่คอนเทนต์เข้าไปนะฮะเหมือนที่ลุงเล่าว่าวันนั้นน่ะลุงไม่มีเงินเลยนะลุงมีเงินอยู่8
ใช่
บาทแต่ลุงไม่มีเงินไปซื้อคอนเทนต์มาทำไม่มีตังค์ไปซื้อแซลมอนไม่มีตังค์ไปซื้อส้มตำ
มึงวันนั้นคุณบอกว่ามีละไอ้รถกาแฟขับผ่าน
อ้าว รถขายโอเลี้ยงมา
อ้าวไม่มีตังค์ซื้อโอเลี้ยงยี่สิบ
โอเลี้ยงแก้ว 20 บาทผมไม่มีตังค์ตอนนั้นผมกำลังนั่งใช้แอบใช้Wi-Fi
มึงไม่
ของร้านอาหารจะลงคลิปอยู่
โอ้โห
เนี่ยผ่านมาแล้วนะผ่านจุดที่แย่ๆจุดนั้นมาแล้วนะกลายเป็นจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนบอกว่า TikTok ช่วยเราสองคนนะพี่หมอนะมาช่วยชีวิตในโควิดได้ดีมากๆรอดตายเพราะ TikTok นะชีวิตนี้ยอมรับเลยว่ารอดตายเพราะ TikTok นะวันนั้นนะที่ตัดสินใจนะครับว่าทำไมลุงโคโค่ไม่เอาไข่ไปทอดไข่ดาวเพราะลุงโคโค่คิดว่าทอดไข่ดาวแม่งก็ไม่มีก็ธรรมดาไปทอดไข่เจียวก็ธรรมดาไปต้มไข่ต้มก็ธรรมดาแล้วผมในหัวคิดแล้วว่าถ้าถ่ายแบบนี้ไม่มีคนดูก็เลยตัดสินใจเอาไข่ดิบๆมานะฮะแล้วก็จัดการ หายเงียบพอถ่ายเลยแล้วก็คัดเลยพอคัดเสร็จปุ๊บไปประมวลทิ้ง นะครับแล้ว
อันนี้ใครๆก็ทำได้
ใครๆก็ทำได้
ใครๆก็ทำได้
ใช่
คุณคิดว่าหมอสุนินทำได้ไหมเดี๋ยวดูคือโกโก้มันนึกว่ามันแน่นะฮะไข่หมอสุนินก็กินได้หมอสุนินทำได้ทุกอย่างในโลกนี้แต่มันอยู่ที่ว่าหมอสุนินจะทำแต่ก่อนทำนี่คุณหมอสุนินต้องสั่นก่อนนะสั่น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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เช็ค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 
อย่าเพิ่งกิน ขาย TikTok ด้วยเลย
เอามาเอา เอาทำไป
ตามหมูไปบ่อยเลย เป็นไง
ผมก็ทำได
เป็นไง้
เราอยู่กันที่เกาะสมุย ผมให้คุณจิ้มมาสัก 4-5 โรงแรมที่ว่าดีในความคิดเห็นของคุณมีอะไรบ้าง
โอเค อันดับแรกเลยที่นี่เลยโรงแรมพาวิเลียน
ที่นี่ อันนี้หาดอะไร
ละไม
พาวิเลียนหาดละไมของโกฉุยกับพี่นิพาโอเค
ของโกฉุยพินิพาใช่ครับ
ห้องเขาสระว่ายน้ำใหญ่เบิ่มบะล่ำสวยมาก
สวยมากนะฮะทะเลแบบกว้างขวางมีบันไดสวรรค์ด้วยนี่ฮะบันไดสวรรค์นะครับนี่พาวิเลียน นะครับแล้วก็จะมีในเฉวง
บานาน่าแฟนซีของพี่โจโอ้ยพี่โจเป็นคนน่ารักมาก
เอาเบลล่าแฟนซี ของนายกโจ้ ใช่
แต่ช่วงนี้แกยุ่งมาก
ใช่
แก busy มากแกก็เลยไม่ได้มาเจอหมอสุนินเที่ยวนี้แล้วมีอะไรอีกก่อนบานาน่าแฟนซี
ใช่ เฉวงการ์เด้น
เฉวงการ์เด้นที่
สุวรรณ
สุวรรณโอ้โห
บาร์สวย
ห้องริมทะเลเขาอะ
ใช่
อลังการมากเลยแล้วเขามีบาร์ชื่อบาร์อะไรนะ
บาร์สวยมาก บาร์ชื่อสุวรรณสุวรรณบาร์
เดี๋ยวคืนนี้เราไปสุวรรณบาร์กันดีกว่าไหมอีกที่หนึ่งที่ผมจัดให้ว่า
ใช่สวย
top top ต้นๆนะริทซ์คาร์ลตัน
อ่า อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมีอะไรอีกโอ้ย
โนราบุรี
โนราบุรีของพี่ทอม
ของพี่ทอมโนราบุรีดำ
เราลืมได้ยังไงโนราบุรีก็เป็นอะไรที่น่าพักแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะไปพักคราวหน้านะที่ผมเล็งกับมาดามไว้นะ
ใช่ อ่า
เรเนซอง
อ๋อเรนาซองละไมเหมือนกันใกล้ๆนี่แหละไม่ไกล
เรเนซองนี่อร่อยโอเคคราวนี้มาคุยกันว่า
ใช่ อ่า
ร้านอาหารผมให้ The Cliff
อ่าฮะ
เป็นระดับต้นๆ
แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลพี่หมอล่าสุด
ได้รับรางวัล ด้วย
The Louvre
The Louvre
The Louvre นะครับของคุณเบียร์
สถานีหอย
สถานีหอยซีฟู้ดแซ่บๆใช่
ร้านในวินข้าวต้ม แล้วก็อะไรอีก
ไก่ทอดบางหวานเมื่อคืนโอ้โหไก่ทอดไก่ทอด
โอ้โหไก่ ผมว่าเขาเป็นไก่ทอดมิชลินสตาร์
ใช่ใช่
เดี๋ยวอย่าลืมผมเดี๋ยวผมให้ Superdoc Star เดี๋ยวคืนนี้ไปอีก
คืนนี้เอาไปอีก คืนนี้ไปอีก
คุณผู้คนเชื่อไหมเมื่อวานซื้อไก่มาขนาดเนี้ยซื้อไก่มาขนาดนี้แต่ไม่พอกินอ่ะคิดดูทุกคนแย่งกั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 น
ไม่พอ อ๋อวันนี้ไหนๆมารายการพี่หมอแล้วนะนี่เป็นรางวัลที่ผมเคยได้จาก TikTok นะอันนี้ของ rare item เลยไม่มีขายที่ไหนนะครับอันนี้มาให้พี่หมอโดยเฉพาะในมีโอกาสได้มาออกรายการพี่หมอนี่หมวกจาก TikTok
เป็นหมวก TikTok
โอ้ยหายากนะ หมวก TikTok เลย
โอ้โหคุณหมอสุนินได้หมวก
ใช่
TikTok แล้ว
อันนี้และนี่ของมาดามปูจ้าอันนี้ของมาดามปูจ้าเป็นกระเป๋าขอมอบให้พี่สุนินกับมาดามปูจ้านะครับเป็น
ได้ครับ
ใกล้ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่พอดีใช่
คราวนี้ มาถามกันหน่อยว่าหลายคนมักจะไม่เข้าใจว่าถ้ามาเกาะสมุยเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องอยู่ที่เกาะสมุยไหมคุณไปที่เกาะมีเกาะอะไรบ้างอะมี
ก็มีเกาะนางยวนมีเกาะเต่าไว้ใกล้ๆนะครับแล้วก็เกาะหมู
เกาะหมูเฮ้ยแต่เขาแล้วเขาบอกว่าไปแล้วมันไม่มีหมูแล้วอะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวสงสัยหมูติดโควิด <laughs> ครับ
ห มอขอถามนิดนึง
ครับ
ว่าโกโก้มีอะไรฝากไปให้แฟนคลับของคุณหมอสุนินไหมว่าจะเชิญชวนเขามาเที่ยวเกาะสมุยยังไง
ใช่ก็หลังจากนี้นะหลังจากหมดโควิดแล้วนะฮะตอนนี้จะเป็นยุคทองของเกาะสมุยอีกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้โรงแรมที่พักอะไรต่างๆนี่ก็พร้อมมากเลยนะให้ทุกคนมาเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะไปบุกพะงันกันต่อ
ครับ
ใช่แล้วก็สมุยเนี่ยรับรองได้ตอนนี้พี่หมอเองก็เป็นรองเป็นที่ปรึกษานายกสมาคมการท่องเที่ยวกิตติมศักดิ์ใช่ ตำแหน่งนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะ
คุณหมอสุนินดังแล้วคุณหมอสุนินดังแล้วคุณหมอสุนินดังระเบิดและเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของการท่องเที่ยวของเกาะสมุย
เป็นคนสมุยไปแล้วเพราะว่าพี่หมอเนี่ยมาตั้งแต่20กว่าปีแล้วนะครับมาสมุยตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ทุกร้านร้านอาหารโรงแรมทุกโรงแรม ทุกที่ผับบาร์รู้จักพี่หมอหมดแล้ว
โอ้ผมก็เป็นลูกคุณสมุยก็เหมือนลูกของคนเชียงรายอ่ะอันเดียวกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากดูความสวยงามของเกาะสมุยติดตามช่อง YouTube ของพี่หมอได้ตลอดเรื่อยๆเลย
ช่องก็คือ Superdoc Yo กับคือ Superdoc Record เนี่ยผมเอาไว้ลงเพลงและโยนี่ก็คือลงคลิปทั้งหลาย
ใช่ ใช่ อ๋อเดี๋ยวและมีข่าวดีสำหรับชาวสมุยด้วยนะที่ดูคลิปนี้นะในอนาคตนะในอนาคตเดี๋ยวพี่หมอจะเอาคลินิกหมอฟันมาไว้ที่สมุยเอ้ย
โอ้โห มึงนี่ชอบบอกความลับของกูให้ทุกคนรู้หมดเลยนะ
เออให้ตื่นเต้นมีมาแน่แต่ว่าจะอยู่ที่ไหนรอติดตาม
บทเราติดตาม
บทรอติดตาม
นะก็ผมว่า วันนี้นะครับที่ผมทำคลิปกันเนี่ยก็คือทำคลิปกันแบบสั้นๆนะครับไม่ได้ว่ายาวมากนะแล้วก็เอาแบบสนุกๆโอเคปกติคลิปผมเนี่ยจะต้องจบด้วยการเล่นเกม
ใช่ใช่ อ่าฮะ
อ่ะเรามาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกัน
อ่าฮะแล้ว
ชนะว่าไม่มีอะไร ใครชนะคนนั้นเลี้ยงข้าว
เออมาเอาหนึ่งสองสาม <laughs> ผมชนะ
คืนนี้ไอโกโก้เลี้ยงข้าวนะครับ
ที่ ด็อกเตอร์ฟ็อก
ด็อกเตอร์ฟรอกนะครับ
ด็อกเตอร์ฟ็อก
เดี๋ยวตามกันไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่ด็อกเตอร์ฟรอกโยโยโย
ไป ด็อกเตอร์ฟ็อกต่อ โยโย่
โย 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 อีโน่ใครเสียวอีโน่ใครเสียว ถ้าเต้นไอเฟียว